Malai Petch.
มาลัยเพชร ศศิประภายิมครับยอดมวยไทยจากจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้เป็นการชกชิงแชมป์ wbc มวยไทยรุ่นซุปเปอร์เวลเตอร์เวทไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์นะครับ ที่คาสิโนนอร์มังดี เมืองกาเดนารัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ วันที่ แปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ ผู้ชกของเขาคือยอดมวยไทยชาวเบลเยียม ที่มีชื่อว่า Jan van denderen วันนี้มาลัยเพชรมาใน ทีมไดมอนด์มวยไทยอะคาเดมี่นะครับจากสหรัฐอเมริกานะครับ มงคลวิวาสุขครับ เกิดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เขาคือนักมวยไทยอาชีพและนักคิกบ็อกซิ่งและนักศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานนะครับ ประวัติและดีกรีไม่ธรรมดาครับ อดีตแชมป์มวยไทยราชดำเนินนะครับ เคยเป็นแชมป์ wbc มวยไทยของสหรัฐอเมริการุ่นเวลเตอร์เวทครับ แชมป์โลกสมาคมคิกบ็อกซิ่งนานาชาติ ไอ เค บี เอ แชมป์สมาคมคาราเต้คิกบ็อกซิ่งนานาชาติของสหรัฐอเมริกา ไอ เค เค ซี ครับ แชมป์โลกรุ่นเวลเตอร์เวทของสมาคมคาราเต้คิกบ็อกซิ่งนานาชาติ ไอ เค เค ซี ครับ แชมป์องค์การมวยไทยนานาชาติ ไอ เอ็ม ที โอ ของสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็เป็นแชมป์โลก ไอ เอ็ม ที โอ รุ่นเวลเตอร์เวทด้วยครับ อันนี้คือการชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยอินเตอร์เนชั่นแนลรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทนะครับ ถ้าได้เส้นนี้มาก็จะเป็น แปด เส้นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าคนที่มีสถิติไร้พ่ายอย่างมาลัยเพชร ศศิประภายิมครับ ผู้ที่จะมาหยุดสถิติของเขาอย่าง Jan van denderen จากเบลเยียมครับ รายการเขียนไว้อย่างนั้นครับ วันนี้จะดุเดือดขนาดไหนครับ นี่คือมวยไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงแล้วก็มีผลงานโดดเด่นอย่างมากที่ต่างประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ กติกามวยไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ชกกัน ห้า ยก อยู่ที่มุมแดงนวมสีแดงครับ นี่ฮะ มาลัยเพชร ศศิประภาครับ หรือมงคลวิวาสุขเอามาดูมวยครับ เดี๋ยวก็ไปครับอุ้ย มีแข้งขึ้นมาครับ ทางด้าน Jan van denderen เรียกเดนเดเรนแล้วกันครับ สั้นๆนะ เดี๋ยวเบาๆครับเดนเดเรนนี่ครับโอ้ยหมัดฮุกซ้ายของมาลัยเพชรนะ นี่ครับทีไว้มาลัยเพชร ทุกวันนี้ก็อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยฮะแคลิฟอร์เนีย นี่ครับเป็นทั้งครูมวยเป็นทั้งนักมวยด้วยชกมวยด้วยครับ โอ้ขยับเข้าไปครับมาลัยเพชร แต่ไปกู้ยมีแข้งขวาคืนมาครับอ้าวแข้งชนแข้งเนี้ย แย็บแล้วฉากครับอู้นี่ครับฮุกแล้วฉากออกมาฮะทางด้านเดนเดเรนนะ ออกหมัดขวาครับมาลัยเพชรปัดทิ้งฮะ นี่ครับโอ้จะทุบครับดูฮะ โอ้เผลอไม่ได้ครับดูครับโอ้โห เตะทีครับของใครครับนี่หลุดครับโอ้โหของเดนเดอเรนครับ แหมสกิดทีนี่ฟันยางหลุดนะเอาแล้วครับ เนี่ยฝีมือมวยไทยนี่ฉกาจฉกรรจ์ครับนี่ครับโอ้โหมาลัยเพชร แข้งนี่หนักจริงๆครับคนนี้ฮะ นี่คือยอดมวยจากเมืองช้างสุรินทร์ครับนี่ครับหมัดฮุกโอ้โหไม่ถึงฮะเดนเดอเรนไม่หมัดครับขยับเข้ามา ไล่ต้อนเข้าไปครับ มาลัยเพชรหวดแข้งขวาไปทีหนึ่งครับหมัดพยายามออกหมัดสวนมาครับเดนเดอเรนใส่กางเกงแฟร์เทคครับ ดูว่านี่ฮะแข้งขวาไปฮะโอ้ยจับได้ครับเนี่ย ไม่ซ้ำคู่ต่อสู้ครับน้ำใจนักกีฬาครับ
Ankle and just smiles
ไอ้หนุ่มเมืองช้างจากสุรินทร์เนี่ย เอาแล้วครับแข้งซ้ายไปอีกทีหนึ่ง จดจ้องครับ ออกช่องไหนครับนี่เย็บซ้ายไปก่อนครับมาลัยเพชรนี่ก็จะสับศอกเลยครับดูครับโอ้โห บอกแล้วครับอาวุธหลากหลายครับแต่ที่หนักๆนี่คือแข้งครับกำหมัดดูครับโอ้โหแกตีขึ้นมาได้ครับเดนเรนนี่ครับตีขึ้นไป เอาพลิกวนออกมาครับมาลัยเพชร โอ้ กรรมการนี่แยกเฉียบขาดครับตบทีดังไปะครับกับนักมวยนี่เชื่อฟังทันทีฮะ ออกหมัดสวนไปครับมาลัยเพชรจับได้จับได้ครับนี่ครับกวาดเลยครับโอ้โหอ้าวนัดนี้สนุกแน่นอนนะ เสียงเชียร์ข้างเวทีเนี่ยเร้าใจจริงๆครับ ยกที่หนึ่งเท่านั้นครับ คู่นี้ห้ายกครับดูสิว่าถึงดีกาหรือเปล่าอะ เหยียบไว้ครับทางด้านเดนเรนแข้งขวาไปฮะ มาลัยเพชรมาลัยเพชรเอาอีกทีแข้งหนึ่งฮะนี่ครับโอ้ย ออกมาหนึ่งสองครับ อ้าวพยายามมีหมัดสวนมาครับอู้แข้งซ้ายจับได้กวาดอีกแล้วไม่ลงครับนี่ครับแข้งขวาขึ้นไปอีกทีมาลัยเพชร เอ้ยิ้มครับชกมวยอย่างมีความสุขครับนี่ครับมีรอยยิ้มเนี่ยรอยยิ้มปนเปื้อนไปด้วยความหนักหน่วงของอาวุธครับนี่ครับแข้งหนักๆอีกทีครับเอาดิโอ้โหเอาสิวิสุดท้ายฮะเอาหมัดขวายิงเข้าไปมาโอ้จะสอกกลับดูครับแม่เกือบโดนสวนนะเนี่ยฮะ อย่าไว้ครับ เดนเดอเรนก็ มีหมัดซะส่วนใหญ่ครับเจอแข้งของมาลัยเพชรครับนี่ครับโอ้จะเข้ามาตัดลำตัวจบยกที่หนึ่งครับเรียกว่าเปิดเกมมานี่ ให้ผู้ชมเนี่ยได้กรี๊ดกราดเจียวจ้าวกันเลยฮะ ชกที่คาสิโนนอร์มังดีครับเมืองกาเดนาแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับ โอ้โห เอา มาลัยเพชรศศิประภายิมครับหรือมงคลวิวาสุข ยอดมวยจากจังหวัดสุรินทร์ครับเมืองช้างสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยโรยปราสาทประกาศหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรมครับ
Van Denderen, what are you reminding
นี่คือคำขวัญประจำจังหวัดสุรินทร์นะ
second round?
ก็เป็นการชกในกติกามวยไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ทางด้านมาลัยเพชรเนี่ยก็เขาได้แชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยก็คือรายการนี้เลยครับ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย ของสหรัฐอเมริการุ่นเวลเตอร์เวทมาแล้วนะครับแต่อันนี้คือเป็น ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยรุ่น International รุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทนะครับ อ่าเป็นการชิงแชมป์เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองห้าห้า ศูนย์นะ
Anybody, it would have been slightly
เอาดูมวยครับยกที่สองครับหมัดฮุกซ้ายไปครับนี่ครับกวาดเลยครับดูครับโอ้โหก้านคอเลยฮะโอ้โห
by the Thai fighter.
แหมจะเขี่ยจากข้างบนลงมาฮะเนี่ยอยู่ๆนี่มีอะไรมาพาดคอไม่รู้เรื่องครับดูครับชกกับมวยไทยที่ฝีมือจัดจ้านแบบนี้ครับอ้าวแชมป์ราชดำเนินเนี่ยไม่ธรรมดาโอ้จะทีบหน้าครับ งานนี้บันเทิงเลยครับผมบอกเลยฮะ ยกเท้าสูงแบบนี้ครับดูครับหมัดฮุกซ้ายครับมาลัยเพชรเอาเอาเอาสับศอกแล้วตอนนี้ครับศอกเริ่มมาแล้วฮะเอาแล้วแข้งขวาหนักๆโอ้โหได้ยินเสียงไหมท่านผู้ชมโอ้โหเย็บซ้ายอีกทีครับแหมถมน้ำลายทิ้งเลยครับนี่ครับโอ้โหออกอาการแล้วโดนเข่าสองทีเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเริ่มสะบัดทิ้งเอาเอาเห็นอะไรเป็นอุปสรรคไปหมดครับนี่ครับโอ้ยเดนเดเรนโดนแล้วตอนนี้ครับ
Human kangaroo.
เอาจับได้ครับมาลัยเพชรแม่จะทุ่มทุ่มไม่ได้ครับว้าวตัวเขาใหญ่ด้วยครับ
Sergeant.
ทางด้านเดนเดเรนจากเบลเยียมเอาแล้ว ดูสิอ้าวเดินหน้าปักศอก อ้าวดูครับปีมวยนี่สุดยอดเร้าใจครับ อ่าขยับเข้ามาครับเดนเดเรนออกมาทุบซ้ายครับนี่ครับยิงหมัดขวาอีกทีครับอู้หมัดของเขา มีความหนักหน่วงเช่นกันนะประมาทไม่ได้ครับแข้งขวาวืดไปครับมาลัยเพชร นี่ครับโอ้โหมาลัยเพชรชักออกมาแล้วก็ออกหมัดฮะ
Fighter Fifth.
นี่ครับแย็บไว้ ขวาไปทีหนึ่งครับเดนเดเรนเอายิงหมัดตามด้วยแข้งขวาครับหวดไปที่ต้นขาก่อน
Any
ทีไว้เนี่ยไม่ให้เดินเข้ามาง่ายๆครับต้องหวดต้นขาครับอู้ดูแกจะสับศอกดูครับเสียบเข้าไปเอามาลัยเพชรกระตุกได้ไหมนี่ รอกรรมการแยกครับให้กรรมการนี่น่าจะมาจากเมืองไทยครับดู หน้าตานี่เหมือนคนไทยครับน่าจะคนไทยแน่นอนแน่ดูครับ ดูครับ
To the Thai fighter.
ออกมานี่แข้งประสานแข้งครับแม่แข้งใครแข็งกว่านี่มาวัดกันอ้าวเดินเป๋ครับโอ้โหออกอาการครับเอ้เจอแข้งมวยไทยหวดอีกทีเอาดิมัดขวามาฮะเดนเรนนี่ครับจะสับศอกโอ้โหโอ้ยหลบได้ครับ แม่มาลัยเพชรเดินเข้าไปครับเหยียบสายทีหนึ่งโอ้โหดูมาหักมาทุกแม่ยิ้มเลยครับยิ้มเลย
Stop by
เดินให้ทีบที่หนึ่ง เอาเย็บไว้มาลัยเพชรออกแข้งขวาเอากวักมือเรียกแล้วตอนนี้กวักมือเรียกแล้วเอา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 มีหมัดสวนมานี่ครับโอ้เตะขวาต่อยขวาครับมาลัยเพชรนี่เอา เอาไงฮะเดินเล่นเดินเล่นมองแล้วเสียบเข่าปิดแล้วเสียบครับนี่เสียบแล้วคามาลัยเพชรโอ้ เอาเอาไล่แขนดูการไล่แขนแม่กรรมการแยกครับ เอ้ยกที่สองเท่านั้นครับอีกยี่สิบสามวิสุดท้ายแข้งขวาไปทีหนึ่งมา เอาเดินเข้ามาออกแข้งขวาติดการแม่ชกไปยิ้มไปครับมีความสุขจริงๆกับมาลัยเพชรแน่เอาประคัดแม่หลุดไปฮะเดินเล่น เดินเข้าไปจะออกมาโดนแข้งซ้ายอีกทีมาลัยเพชรเอามาลัยเพชรจัดให้หน่อยจัดให้หน่อยจัดให้หน่อยจับมาอยู่สถิติไร้พ่ายดูอุ้ยอัปเปอร์คัตน่ากลัวดูครับหวดแข้งขวามาแข้งทำงานดีจริงๆครับมาลัยเพชรโอ้โหค่อนข้างชัดเจนและเข้าเป้าด้วยครับ จะแจ้งเลยครับแข้งของมาลัยเพชรครับ
I agree. I
โอ้โห จบลงไปครับยกที่สองเนี่ยสนุกดุเดือดครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับก็พูดคุยกันได้นะครับท่านที่ยังไม่ติดตามติดตามด้วยครับ เรามีมวยให้ชมทุกวันนะ
Here you see
อยู่กับเราช่วงเย็นๆนะครับบางวันก็ดึกหน่อยย้อนไปชมแล้วกันครับคลิปเก่าๆ
after Van
ที่ลงไว้ให้ชมที่หน้าเพจหน้าช่องของเรานะครับ
He, he came flying, like you said,
ดูภาพช้าครับ
kangaroo.
นี่ครับโอ้โหเชือกหลุดนะเป็นอุปสรรคเดี๋ยวก็ฟันยางเดี๋ยวก็เชือกครับ
There's Jan van Denderen of Belgium.
<laughs> เดินเรื่อนเนี่ย ผมน้ำลายฮะดูครับ อ้าว <laughs> ปกติก็จะมีถาดนะครับ
Keep in mind, in Belgium right now, Blinky, it's about
มีถาดแล้วก็ เราก็จะ
nine o'clock in the morning.
บ้วนสิ่งปฏิกูลลงไปที่ถาดนะครับ
Been up a long, long
แล้วก็เก็บถาดลงไปทิ้งข้างล่างนะ
Sure has.
And there is uh,
ดูครับแม่แต่เวทีมีเวทีนี้ไม่ไม่มีครับไม่มีถาด อ่ะมาลุ้นกันยกที่สามครับมวยคู่นี้ห้ายกกติกามวยไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้ได้ทุกอย่างที่เป็นมวยไทยครับ ดูว่าจะถึงฎีกาหรือเปล่าครับ
We're set to go now in round three.
แชมป์เยอะด้วยครับ
Piece there, and they found it.
มาลัยเพชร ทั้งคิกบ็อกซิ่ง แล้วก็มวยไทยครับ
For a second, Phil.
Yeah, exactly.
ในระดับโลกนี่คือคนที่ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของนักมวยไทยดูแข้งขวาครับโอ้โหความหนักหน่วงของอาวุธฮะเอาแล้วกวาดล่างแม่ไม่ลงครับมายิ้มเหมือนกันเดนเดนโดนหมัดซ้ายของมาลัยเพชรโอ้ยิงหมัดขวาเข้าไปมาเดินกดคอเข้ามาครับแม่มาลัยเพชรจะออกแข้งดูสิดันไว้ดันไว้ท่านผู้ชมครับสังเกตดูหน้าตาของมาลัยเพชรคุ้นๆไหมแม่คล้ายใครแม่ ดาราระดับโลกแม่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เหมือนกัน ดูไปก็คล้ายๆพี่จ่าพนมดูครับโอ้โห นี่คนบ้านเดียวกันครับดูครับโอ้เอาแล้ว เอาแล้วแข้งขวาทีหนึ่งมา
Jan van Denderen, twelve, eight, and two.
ดันไว้ ดันไว้เอาไงครับ มีศอกมีอะไรบวกมาเรื่อยครับนี่ครับโอ้มาลัยเพชร
Attempted right uppercut.
เด่นเด่นเล่นจะเข้ามาก็วางแข้งกับแข้งอีกที่ครับเต็มลำตัวเลยฮะเอาดิเด่นเล่นมีความใหญ่ฮะอ้าวบี้เข้ามาโดนแข้งขวาอีกแล้วแยบแยบแยบ
Jab left hook
แม่เข้ามาตัดลำตัวขึ้นบน
by Malaipet.
เอาไม่มีอะไรครับมาลัยเพชรออกแข้งเอาขอดูขอดูวงในหน่อยแม่ตีไม่ได้ครับกรรมการแยก
Look at the uh,
นี่
back of the left shoulder of Van Denderen, and the uh,
เอาขายอะไร อีกหรือเปล่าครับ นี่ ดูที่เดินเข้ามานี่ก็อัดลำตัวฮะไม่ถูกครับมาลัยเพชรบิดออกมา
Right leg.
บิดออกมาวางแข้งขวาแม่โดนเข่าของเขานี่อัปเปอร์คัตหลุดไปครับเดนเดเรน
Tomorrow, Phil, I guarantee.
Jan van denderen ครับ Jan van denderen จากเบลเยียม ชกไปยิ้มไปครับมีความสุขจริงๆครับนี่เขาเรียกว่า ผลสำราญงานสำเร็จครับแม่มีความสุขกับการชกมวยจริงๆครับ
It doesn't look any the worse for wear at all.
ดูฮะ ถีบซ้ายไว้ เอาขยับเข้ามาเดนเดเรนนี่ครับจะเข้ามาหักเหลี่ยมแม่กวาดไม่ลงครับ ออกแล้วแข้งขวาอีกแล้วไปไม่ถูกแล้วครับเดนเดเรนดูครับ ไม่รู้จะออกอีท่าไหนครับ โอ้โห มาลัยเพชรสาดแข้งยาวๆครับดูครับแข้งซ้ายอีกทีครับเตะได้ทั้งสองแข้งเลยครับดูครับแข้งขวาอีกทีเอาแล้วโอ้โหแม่ปรับการไม่ทันครับเดนเดเรน โอ้ยิ้มอีกแล้วครับยิ้มแบบมีเลสไนอ๋อรอยยิ้มนี้มาพร้อมความเจ็บปวดดูสิอ้าวทีปีกที
Thai fighter Blinky really begins to turn it up a notch.
โอ้เจ้าเล่ห์ จริงๆครับ ดู อ๋อขยับเข้ามาแม่ออกอะไรครับออกไม่ได้ครับดูครับโอ้ยโดนอ้อมหลังฮะ แม่กอดเอวจากทางด้านหลังครับตีไม่ได้ครับดูครับแข้งขวา เอานี่มาหุกซ้ายครับโอ้เกือบล้มเหมือนกันฮะเดนเรนจับนี่ครับโดนเข่าอีกแล้วครับตัดลำตัว โดนเคลียร์เอาหมัดดันไว้ฮะถีบไว้มาลัยเพชร นี่ครับมันฮุกซ้าย ชกแล้วฉากครับชกฉลาดครับแหมไม่แลกด้วยง่ายๆฮะดักชกแบบนี้ดูครับงัดศอกไก่ ศอกตัดมาลาครับดูครับสับศอกดูอ้าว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 จะแลกศอกกับมวยไทยดูฮะอ้าวเอาไงฮะเดนเรนโอ้โหไล่ครับมาลัยเพชรนี่รอจากสองดูงัดศอกครับ โอ้เดนเรนดูครับโดนหมัดอีกแล้วครับโอ้โห ไปไม่เป็นเลยครับ งานนี้ เรียกว่าชกแบบสอนมวยเลยครับ มาลัยเพชรศศิประภาครับ หรือว่ามงคลวิวา สุข
Van Denderen will elect to stand between rounds as uh, Malaipet sits down.
จากจังหวัด สุรินทร์นะครับ แข้งซ้ายอีกทีภูมิใจเหลือเกินครับเวลาได้ดูมวยของที่มาจากบ้านตัวเองครับสุรินทร์โอ้โห ดูครับนี่ครับอัดลำตัวเข้าไปครับโอ้หมัดของเขาก็ยังยังถือว่ามีความน่ากลัวอยู่ครับดูครับ อาศัยสายตาที่เฉียบคมแล้วก็ความพลิ้วไหวของร่างกายครับ
Well, Blinky, what are you telling the uh, the Belgian fighter at this point?
หลบ อาวุธแล้วก็สาด จังหวะสอง โดยเฉพาะ แข้งของเขาครับ
You've got three rounds behind you, only two to go.
มาลัยเพชรศศิประภา
Um,
ทำงานได้ดี เหลือเกินครับ
Thai fighter's beginning to
พี่เลี้ยงติวเข้มเลยครับ
toll on the uh, on Van Denderen.
เจน แวนเดนเดเรนนะ
What are you saying to him?
จากเบลเยียม
You tell him, look, if you're in the fight,
เขาบอกว่าจะมาหยุดสถิติไร้พ่ายของมาลัย
you know, you've not really been hurt.
เพชรครับ
Go ahead and, and give it what you got.
น้อง บังดี
Let
คาสิโนครับเมืองกาเดนารัฐแคลิฟอร์เนีย ยู เอส เอ ครับ ดูครับวูอัปเปอร์คัตเข้ามาครับดูครับโดนดักศอกครับโอ้โหดันไว้เสียบเข่าคืนไปมาเดนเดเรนเดินซ้ายครับตอนนี้แข้งขวามาลัยเพชรโอ้ยอุ้ยดูระวังให้ดีครับหมัดอัปเปอร์คัตนี่ครับศอกดักไว้ครับศอกดักไว้อีกทีดูครับนี่เอาจะเข้ามาตัดลำตัวแข้งขวาอีกทีครับเดนเดเรนเอาเดินซ้ายอย่างเดียวแล้วตอนนี้บาดฮุกซ้ายฮุกซ้ายแล้วถอยฮุกซ้ายแล้วฉากเรา
Blinky, where I think if you're a Van Denderen,
ดู มาลัยเพชรหัวแข้งซ้ายไปอีกทีไม่ข้อดูการข้อจัดยังโอ้ยหมัดขวาเข้าเต็มๆเอาแยบแยบอ้าวต่างคนต่างโดนดูครับสับศอกดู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 จะศอกกลับอ้าวมาลัยเพชรหัวแข้งขวาตามด้วยมาซ้ายยิงไว้แข้งขวาเนี่ยยิงแล้วแยบดูครับเตะแล้วแยบแล้วก็ชิงครับ
calculated
ดูครับศอกกลับเป็ดไม่ได้โดนอัดครับโอ้เอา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 ต้องหาจังหวะดีๆด้วยฮะ จังหวะที่คู่ชกเนี่ย ไม่สามารถจะตอบโต้ได้ครับเนี่ยเล่นท่ายากซะแล้วครับดูครับอัปเปอร์คัตเข้ามาโดนศอกครับดู เอามาลัยเพชรอู้โยนเข่าเข้ามาเอาหมัดหมัดของเขาความหนักของอาวุธเขาก็ยังมีอยู่ครับเดนเดเรนเพราะว่าตัวใหญ่ด้วยครับ แม่มองมุมนี้ยิ่งเหมือนพี่จ่าพนมครับโอ้โห ดูครับแย็บซ้ายอัปเปอร์คัตดันไว้มาลัยเพชรอ้าวดันออกไปผมไม่ทราบว่าแกอยู่บ้านไหนนะครับพี่มาลัยเพชรเนี่ย รู้แต่ว่าอยู่สุรินทร์ครับเอา ดูครับ เสียบเข่าขวาตามด้วยหมัดขวาครับเอาโดนเหมือนกันครับเอาแยบแยบแม่เอาโชว์สายตาสั้นหน่อยครับมาลัยเพชรดูครับเดนเรนแน่จะออกหมัดออกไม่ได้ครับโดนแยบอ้าหมัดขวาครับโดนครับโอ้โหเอายังไงนี่โอ้โหเกือบแล้วครับซ้ายดันไว้อุ้ยอัปเปอร์คัต โอ้โหเอาผลักทิ้งครับแล้วออกหมัดซ้ายมาลัยเพชรแม่ออกแข้งขวาไปแข้งขวาขึ้นสูงมาเอาดันไว้ดันไว้ดูหมัดขวาพุ่งเข้ามาครับโอ้โหน่ากลัวครับมีความใหญ่ด้วยครับร่างกายของเขา ประมาทไม่ได้ครับโอ้ยเตะแขนเอาแขนโอ้โหเอาหมดแรงแล้วแขนลอยเลยครับแบบนี้เอาเลยหมัดขวาอีกทีหมัดซ้ายเอามาลัยเพชรโอ้โหอัปเปอร์คัตขึ้นมาครับ เดนเรนเดนเรนเดินเข้าใส่โดนสับศอกเอาสับศอกใส่ดูดิแข้งขวามาแขนซ้ายไม่มีแรงแล้วครับ โอ้โห มาลัยเพชรแม่ตบแล้วฉากตบแล้วฉากแยบแยบแยบดูครับอัปเปอร์คัตของเขาแม่ติดการ์ดดูหมัดขวาขึ้นไปมาลัยเพชร ทีบายมาทีบายหมัดออกมาครับโอ้โหหมัดซ้ายไม่มีแรงแล้วครับดูครับแขนลอยเลยโอ้โห ห้อยตรงเลงเลยฮะดูครับโอ้เตะย้ำไปที่แขนซ้ายเมื่อเดิมหมัดฮุกซ้ายอุ้ยอัปเปอร์คัตของเดนเรนครับยังน่ากลัวอู้เอาแล้วย้ำย้ำแขนซ้ายดูสิมาลัยเพชรอ้าวพยายามเอาหมัดซ้ายสวนมาฮะ เอาเอาเอาเดินกดคอเข้ามาทางด้านเดนเรนนี่ครับโอ้ใช้หมัดซะส่วนใหญ่แม่จะสับศอกโอ้โห มาลัยเพชรก็พยายามเอาเข่าดักไว้ดูตัดลำตัว เอามาลัยเพชรแย็บซ้าย เอาเดินเข้ามาแล้วก็แข้งขวาแม่ถอยฉากออกไปดูครับออกมาขวาวืดฮะวืดอ้าว เหนื่อยเลยครับโอ้โหแขนซ้ายนี่โดนจนปวดเลยน้องแขนห้อยเลยครับหรือแขนลอยนี่เองครับ โอ้โห เดนเดเรนฮะจากเบลเยียม มาดูกันครับยกสุดท้ายยกนี้ยกที่ห้าครับ ถึงดีกาจนได้ครับมวยคู่นี้ครับ เอาแล้วครับมาลัยเพชรครับจากจังหวัดสุรินทร์มา แหมพูดบ่อยเหลือเกินสุรินทร์เนี่ยเอาดูครับงัดศอกครับโอ้ยแกพยายามออกหมัดอัปเปอร์คัตครับ แหมเดนเดเรนครับ ใช้หมัดเป็นใหญ่ครับตอนนี้ดันไว้มาลัยเพชรไม่ให้ทำง่ายๆฮะ ชกแล้วชิงชกแล้วถอยดูครับเนี่ยเตะได้ที่หนึ่งฉากออกว่าหมัดดันไว้นี่ครับแยบไว้คิดไม่ออกแยบไว้ก่อน ดูครับหักศอกซ้ายครับอู้หมัดขวาแม่ถอยโดนกรรมการโอ้โหโอ้ หมัดขวาเขาทุบเข้ามาหมัดขวาซ้ายขวาซ้ายเอาโชว์สายตาแม่โดนบ้างไม่โดนบ้างเอาโดนบ้างไม่โดนบ้างมาดิเอาแย็บนี่กับแข้งซ้ายมา เอาแบบนี้โดนงัดศอกเอาเดนเดเรนโอ้แขนซ้ายทำไมห้อยอย่างนั้นเอายกไม่ยกยกไม่ยกออกให้ขาดครับมาลัยเพชร นี่ครับแข้งขวา มามาดูครับคุมเชิงแล้วตอนนี้ครับดูครับแม่จับมือคัดมาครับ เดนเดเรน <coughs> เอาโอ้ยแข้งซ้ายแข้งขวาโอ้โหโอ้ยหมัดเอาหมัดประมาทไม่ได้ครับมาลัยเพชร หมัดของเขาเนี่ยตอดมาเรื่อยครับเออโดนเต็มเต็มเดี๋ยวมีหลุดมีหลวมดูหมัดขวาทุบมาครับโดนด้วยครับ เอาประมาทไม่ได้ครับดึงโดดโชว์สายตา แล้วก็พุ่งเข้ากอดครับมาลัยเพชร มั่นใจใน ผลการชกที่ผ่านมาด้วยครับเอา โอ้โห อ่ายกห้ากอดไว้แน่แลบลิ้นครับแลบลิ้น <laughs> เหนื่อย เหนื่อยเหมือนกันไม่ใช่ไม่เหนื่อยฮะโอ้โหมาลัยเพชร อ้าว ถอยเก็บอาวุธแล้วตอนนี้ครับ รอแข้งนี่ครับเว้ย อ่าขยับปุ๊บขยับออกมาโอ้โหเต็มเต็มกรามอ้าวอ้าวดึงหลบดูสิโชว์สายตาอู้ทำปากจูแม่อมมวยเข้มแล้วปากจู เออวนออกมาครับมาลัยเพชรแข้งขวาอีกทีเอาสิเอาสิแข้งขวาอีกทีใต้ปีกโอ้โห แม่แขนซ้ายแกรับเยอะจริงๆครับอูเดนเดเรนทีไว้มาลัยเพชร มองแล้วมาเดนเดเรนเดินเข้ามา เอาไงครับทีบไว้อีกทีเหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับทีบอีกทีไม่เป็นหนึ่งนาทีที่ยาวนานจริงๆอู้ยพุ่งหมัดเข้ามาแบบไม่คิดชีวิตเลยตอนนี้แขนซ้ายห้อยเลยครับ โอ้ ไล่จนเหนื่อยฮะเดนเดเรนเข้ามาเป็นโดนเข้ามาเป็นโดนโดนอีกแล้วครับทีบซ้ายอีกแล้วทีบไว้อีกแล้วดูครับทีบเป็นกระสอบทรายเลยตอนนี้ครับ โอ้มาลัยเพชรแยบแยบทีบอีกทีวาดหมัดมาหนึ่งสองหลบได้หมดเลยครับ โอ้ โชว์สายตาแล้วโชว์เหนือแล้วแข้งขวาไปอีกทีจับคีบคอตีดูครับโอ้เดนเรนเอาดันไว้มาลัยเพชรไม่ให้ทำง่ายๆครับโอ้แข้งขวาอู้แขนซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหงานนี้เจ็บปวดครับเอาเอาหมัดซ้ายดูดูดูปล่อยให้ชกโอ้โห สองหมัดครับโอ้ทำเป็นเล่นครับเหลือสิบวิสุดท้ายครับโอ้เดนเรนเหนื่อยครับเหนื่อยเอามาลัยเพชรก็เหนื่อยดูสิเฮือกสุดท้ายโอ้แข้งขวาเต็มๆครับโอ้โห เด้งเข้าเชือกครับแข้งขวากระโดดเตะแก โชว์ท่านผู้ชมสักหน่อยครับโอ้โหรู้ผลเลยครับแบบนี้ครับ โอ้มาลัยเพชรศศิประภายิมครับ โอ้หรือว่ามงคลวิวาสุขครับยอดมวยไทยจากจังหวัดสุรินทร์ครับผู้ที่ไปสร้างชื่อเสียง ในเวทีระดับโลกเลยครับ โด่งดังอย่างมากครับที่สหรัฐอเมริกาครับปัจจุบันก็สอนมวยอยู่ที่สหรัฐนะครับ พี่น้องแฟนบอลมวยชาวไทยที่อยู่อเมริกานี่ก็ เวลามีไฟก็ตามไปชมไปเชียร์อุ่นหนาฝาคั่งครับ เต็มไปหมดฮะเสียงกรี๊ดกราดนี่เจียวจ้าวเลยครับ
No, I agree with that.
I agree with that. Well, so both fighters will
มีความพยายามเป็นอย่างสูงครับ Jan van denderen จากเบลเยียมครับ เดี๋ยวมาดูผลกันครับว่าผลเป็นยังไงนะครับ
And one-time uh, main event
ท่านที่เข้ามารับชมแล้ว ขอขอบคุณนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สิ่งใดที่ล่วงเกินผิดพลาดก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ใครมีข้อมูลอะไรก็สื่อสารกันเข้ามานะครับ ถ้าท่านมีข้อมูลที่เรียกว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแฟนหมัดมวยด้วยกันครับ พิมพ์เข้ามาได้ครับ
In the red corner,
มาลัยเพชร ศศิประภายิมครับ มงคลวิวาทสุขครับ สวัสดีครับ